ครับวันนี้นะครับ ก็มาถึงกลางเดือนแล้วนะครับ เมนูของเราจะหนีไปไม่พ้นเลยนะครับ กับเมนู ต้มมาม่านะครับ มาแล้วครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ มีหมูหมักนะครับ มีแฮม มีไส้กรอก แล้วก็มีไส้นะครับ เดือดแล้วนะใส่ผักลงไปนะครับ ใส่ไปเยอะๆนะครับ คน นี่นะครับ ใส่ผงมาม่าลงไปนะครับที่นี่เราเป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ต่อไปก็ใส่มาม่าลงไปนะครับถุงเดียวพอนะครับนี่ ตีไข่นะครับ ไข่ถ้าเราตีเนี่ยมันจะทำให้น้ำเข้มข้นขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เทลงไปนะครับ นี่แค่ห่อเดียวนะครับ นะครับสูตรมันอยู่ตรงนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้โบราณนะครับ ใส่ลงไปนะครับคุโยชอบหวานนะคุโยเติมน้ำตาลไปนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ ตักนะครับ นี่แค่ห่อเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราเติมน้ำอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ ได้แล้วครับมาม่านะครับ เมนูสิ้นเดือนนะครับเมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ